สวัสดีครับ ผม A87 ครับ ขายรถไปนำเล่นดนตรีไปพร้อม มื้อนี้มีรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับถือว่าเป็นรถที่ยอดขายดีกับอันดับหนึ่งก็ว่าได้มาฝากมาตอนกันสิเป็นรถอย่างรอชมครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องของเฮาโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับเพจลาน 87บุเรศค่าเซ็นเตอร์อยู่บ้านตรงกลางตำบลมะต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับ เบอร์โทรติดต่อและไลน์ ID 0823053162 เพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรได้เลยครับมาเบิ่งครับวันนี้มีหยังมานำเสนอ นี่ครับ สุดยอดแห่งรถยอดนิยมก็ว่าได้ Toyota Vios 1.5E ปี 2006 เกียร์อัตโนมัติครับผมคันนี้เกียร์อัตโนมัติ ปี 2006 ตัวนี้เป็นโฉมไมเนอร์เหรอครับโฉมไมเนอร์โฉมไฟยักษ์แล้ว เป็นโฉมไฟยักษ์เหรอครับ สีสันโดยรวมให้95%ครับ เป็นสีเทา สีบรอนซ์เทางามแบบนี้ ผมว่า โอ้ แปลกตาแบบสะดุดตานะครับ เป็นสี แต่ว่าก็เป็นสีเดิมโรงงานนะครับ สีเดิมโรงงานเลย ไฟหน้าใสๆแบบนี้ครับผม ไฟหน้าใสๆมีไฟตัดหมอกให้ มีไฟตัดหมอกกระจังหน้าโครเมียมครับผม จังหน้าโครเมียม สีสันโดยรวมผมว่าพร้อมใส่เลยแหละครับล้อแม็ก นี่แม็กไล่P1ครับขอบ15นิ้วสวยๆแบบนี้โดยรวมสีสันนะครับ พร้อมใส่ พร้อมใช้ไฟเลี้ยวที่แก้มมีครับอันนี้ตัวนี้เป็นตัว E นะครับ เป็นตัว E แล้วก็นี่กันสาดกระจกมีให้เรียบร้อยกันสาดกระจกมาให้เรียบร้อยสีสันโดยรวม รถคันนี้บ่เคยชนหนักครับบ่เคยชนหนักสบายดี ไฟท้ายใสๆแบบนี้ครับ ไฟท้ายด้านขวาใสๆเนาะนี่โลโก้ยังอยู่ครบครับโซโลนา Vios 1.5e ทุกอย่างครบๆแบบนี้ครับผมรถบ่เคยติดแก๊สนะครับรถบ่เคยติดแก๊สสภาพดีด้านซ้ายมา สีสันสวยๆครับสวยๆเอาเงาเอาเงาฉ่ำๆแบบนี้ครับ สีเทาเนาะบ้านเฮาเอิ้นเทานกพิราบบ่ครับสีบอลบอลเงินนะครับ สวยๆสวยๆแบบนี้ไฟหน้าก็ใสๆครับ ไฟหน้าด้านซ้ายก็ใสๆกันเลย ไฟตัดหมอกมีสวยๆโลโก้ยังโตโยต้าอยู่เลยครับ โลโก้โตโยต้าโลโก้โตโยต้ายังอยู่ครับภาษีตอนนี้68แต่ว่าเดี๋ยวผมต่อให้เป็น69ไปเลย เมษา69ไปเลย ใส่กันอีกเป็นปีครับ ใส่กันหน้าย่ามมาเบิ้งภายในกัน ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้ได้เบาะหนังจากโรงงาน นี่สะอาดสะอ้านครับเบาะหนังจากโรงงานมีรูระบายอากาศจากโรงงานแบบนี้ฝาหลังคาบ่ยุ่ยบ่ขาดบ่ย่นยังใสนะครับฝาหลังคารุ่นนี้ก็สิออกประมาณนี้สิว่าได้ขาวจั๊วะนะครับสิเป็นขาวออกเทาหน่อยหนึงเป็นเกียร์ออโต้หัวเกียร์สวยๆแน่นๆคอนโซลยังสะอาดสะอ้านนะครับสวยๆกันเลย พื้นพรมนี่สะอาดครับ พื้นพรมสะอาดมากๆเลยคอนโซลเกะหน้าเป็นสีดำสลับกับสีเทานี่ขนาด book service ก็ยังเหลือครับ book service ก็ยังเหลือเลยแล้วคันนี้ถือว่าสภาพดีครับ แผงประตูแน่นๆกระจกทุกบานขึ้นลงไฟฟ้านะครับกระจกทุกบานขึ้นลงไฟฟ้า มา น็อตประตูมาเบิ่งเพจนะครับ ตรงนี้ เพจยังอยู่ครับเพจ06เพจ06ตรงปีตรงรุ่นครับผม น็อตประตูเดิมๆครับผม น็อตประตูเดิมๆบ่เคยขยับบ่เคยขันครับมาเบื้องด้านหลังที่นี่ ด้านหลังฟังผู้โดยสารโอ้ยสะอาดครับรถคันนี้ผมว่าน่าใส่ราคาพอถึงแสนครับราคาพอถึงแสนน่าใส่อย่างมาก แผงประตูแน่นๆเบาะแน่นๆเบาะหนังจากโรงงานเลยมีรูระบายความร้อนรูระบายอากาศแบบนี้ ผมว่าน่าใส่นะครับน่าใส่กันเลย เอาไปใส่กันยาวๆอ่ะเดี๋ยวมาดูห้องเก็บสัมภาระ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนี่ สะอาดสะอ้านพื้นพรม กำมะยงกำมะหยี่ยู่ครบครับกำมะหยี่ยู่ครบนี่จะอยู่ลักษณะนี้เนาะ ไม่องไม่อัดมีเรียบร้อย นี่ยางอะไหล่มีรถคันนี้บ่เคยติดแก๊สครับบ่เคยติดแก๊สรับประกันให้เลยมาดูร่องน้ำฝนเดิมๆร่องน้ำฝนเดิมๆร่องน้ำฝนเดิมๆน็อตฝาท้ายยังบ่ขยับ น็อตฝาโปร่งท้ายยังบ่ขยับ โลโก้โตโยต้าอยู่ครบครับผม โลโก้โตโยต้าอยู่ครบ ฝั่งขวาเหมือนเดิมน็อตไม่ขยับ ร่องน้ำฝนมันอกมันอาดคู่ครบครับ ผมว่าหนาใส่เลยหนาใส่ ในรถสภาพดีๆปีใหม่นะครับปี06กับเป็น minor change แล้วสิเปลี่ยนโฉมเป็น gen 2แล้ว แผงประตูแน่นๆ แผงประตูแน่นๆแบบนี้ เบาะหนังสวยๆนะครับเบาะหนังสีดำสวยๆกันเลย สะอาดสะอ้านครับ ได้รถที่แบรนด์หลักได้รถยี่ห้อยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งมาดูเริ่มจากแผงประตูนี่กระจกทุกบานขึ้นลงไฟฟ้า แผงประตูแน่นๆคาดหนังแบบนี้ยังอยู่ครบ นี่ กระจกปรับไฟฟ้าไฟตัดหมอกโรงงานด้วยครับไฟตัดหมอกโรงงาน พวงมาลัยยังสวยครับพวงมาลัยยังสวย พวงมาลัยยังสวยเบาะแน่นๆเบาะแน่นๆครับผมเบาะแน่นๆฟังคนขับก็ได้น็อตก็สวยๆอยู่ครับ น็อตฝาประตูก็สวยๆน็อตฟังประตู โลโก้โตโยต้าอยู่ครบนะครับเด้อ เอาไปดูเลขไมล์กันทีนี้ ยอดมาทางวีเบื้องเลขไมล์มัน ไม่อยู่ที่ 250,000ครับโอ้วิ่งหน่อยครับรถปี06ไม่ 250,000ได้จอ Android ไปใส่น้ำนะ จอ Android จอ Android ก็มีนะครับเด้อ จอ Android เบิ้งหนังฟังเพลง สบายสบายไปดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องสวยๆตัวนี้เป็นเครื่อง1NZ ครับผม 1NZ ของ Toyota เพิ่น มาดูที่ เริ่มต้นจากฝากระโปรงน็อตฝากระโปรงมีขยับมาแล้วแต่ว่าบ่ได้ชนน่าที่ถอดมาเคลียร์สีเพราะว่า ยังเป็นฝากระโปรงเดิมอยู่ครับฝากระโปรงยังเดิม โลโก้โตโยต้าอยู่ผ้ากันความร้อนก็ยังอยู่ครับสติกเกอร์อยู่ครบครับสติกเกอร์อยู่ครบเด้อสติกเกอร์อยู่ครบฝั่งนี้ก็น็อตน่าจะคายออกมาเพื่อเคลียร์สีฝากระโปรงนะครับ ตามอายุการใช้งานเพิ่นนะนี่ซุ่มเสริมเดิมเบ้าหัวโช้คเดิมๆมาคานหน้าเดิมๆแบบนี้สติกเกอร์อยู่ครบครับ สติกเกอร์อยู่ครบห้องเครื่องก็ยังเป็นสีเดิมๆอยู่ด้วยครับเดิมๆมาแบบนี้มาแบบนี้นี่สติกเกอร์ความปลอดภัยมอกอยู่ครบตัวเครื่อง เป็น 1NZ เป็นสุดยอดแห่งความทนความประหยัดนะครับเครื่องตัวนี้ สุดยอดแห่งความทนสร้างตำนานของโตโยต้ากันเลย เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องครับสตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดู นี่ เครื่องเงียบๆเบาๆนิ่งๆแบบนี้ครับเงียบๆเบาๆนิ่งๆแบบนี้ นี่ชักส่งชักแสควันว่ามีครับรับรองว่าไปใส่กันรถ ใส่กันเงี้ยวๆ ใช้กันยันลูกบวชที่เพิ่นว่าล่ะครับนี่สภาพดีๆแบบนี้บ่สั้นบ่อาย แอร์เย็นๆแอร์เย็นเพลงเพราะ แอร์เย็นเพลงเพราะ รับรองรับประกันให้ แอร์เย็นๆ เครื่องดีๆความร้อนบ่มีครับ สำหรับ Toyota Vios ไฟยักษ์แล้วครับ ไฟยักษ์แล้ว เป็นไฟยักษ์แล้วเดี๋ยวมาฟังราคากันครับ สำหรับ Vios ตัวนี้ เป็นตัว 1.5E ตัว E เกียร์อัตโนมัติปี 2006 หรือว่าปี 49ก็เป็นปีที่ ไม่มาแล้วท้ายๆของเพิ่นของเจนหนึ่งแล้วครับผมเปิดราคาแค่ 98,000 บาทบ่ฮอดแสนครับ 98,000 บาท ได้รถสวยๆแบบนี้สภาพดีๆแบบนี้ รถรุ่นนิยมแบบนี้ได้เครื่องทนๆแบบนี้รถไม่เคยติดแก๊สครับผม 98,000 บาทเท่านั้นครับผมสำหรับเบอร์โทรผม 0823053162 ครับ ฝากกดติดตามเพจร้านเฮาครับ87บุลเลิศคาร์เซ็นเตอร์ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเฮาโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆรถสวยๆนะครับสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ สำหรับวีออสคันนี้คลิปต่อไปสิมีรถหยังมานำเสนอรอติดตามนะครับขอบคุณด้วยกันนะครับที่กดไลค์กดแชร์ไปแล้วสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆครับสำหรับมื้อนี้อากาศร้อนครับผมฝากไว้แค่นี้ขอบคุณที่เขาเบิ่งสวัสดีครับ